แล้วดูดเสียบเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเป็นดีเจแล้วอ่ะอีอีนะอืม
ไม่มีตบมือ
เสียใจด้วย เอ้ยยินดีด้วย
อ้าวอย่างนี้เราส่งตบมือรัวๆดีกว่า
เฮ้ยยายยายยายใจเย็น
<laughs>
เฮ้ยเป็นเจดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปโพสต์ในเฟซ
ดีเจ
ฮะเป็ด เป็ดแฟนไซส์เลยเหรอ
เออ แค่เป็ดเองอ่ะคือจะซื้อ fansign ไม่เราจะเอาหนึ่งแหวน body size
นี่เดี๋ยวทำให้ตรงนี้
เขาไม่โหดร้าย
คามอนเห็นว่าขาวๆเนี่ย อืมตบมือคนจน
ตบมือตบมือหนึ่งที
น่ารักน่ารักน่ารัก
เฮ้ยใครใครตั้งเนี่ยพี่เป้
อะไรเหรอพี่
ผู้จะ
เนี่ย
ตั้งเองอ่ะ
ส่งผู้จะไม่ส่งแก
พี่เป้อะ
ผู้จะไม่ส่งแกผู้จะส่งให้ทำอย่างเดียว
ตั้งกับ ตั้งกับพาย น้องพายน้อง
ห้าห้าลูกอมแกตบหนึ่ง
พี่จะเอามอสประจำห้องไปน้องพายอ่ะ
อืม
ไม่ไม่น้องพายก็หาอากาศสักคน ฮัลโหลครับ
เคยทำอยู่นะ
ว่าไง
ต้องรู้ว่าแบบเปิดยันปิด
อยู่บ้านครับอยู่บ้านครับ
แต่ไม่มีของส่งเขาไม่ได้เปิดเทอม เจ๊งอ่ะ แล้วนี่มันปรบมือคนจนนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวไปหาตังค์ก่อน ไปเป็นดีเจแป๊บนึงเดี๋ยวมาส่งของให้ อิจฉาคนมีเชลครับ
เติมแม่งดีไหมเนี่ยมีบัตรอยู่ดี
ไม่มีบัตรอะเซ็งอะ แบบไม่มีนะแบบไม่ค่อยได้ไปไหนอะ กลัวแบบถ้าแบบสมมติเราเอาตังค์มาใช้อะในส่วนเนี้ยแล้วแบบเหมือนวัน
ใครอ่านปากพี่เป้ถูกบ้าง
ไม่ออก
ไม่ออกหรอกไม่เห็นกล้องอะบอกแล้วว่าเน็ตกากไม่เห็นกล้องเว้ย อัพเน็ตเถอะ
เน็ตเราก็เหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว ไม่เห็นกล้องเลยว่าขึ้นกำลังดาวน์โหลดใช่ไหม ได้ยินแต่เสียงอะ
ดาวน์โหลดแล้ว
ไม่ไงก็คือเน็ตกากไงคือพูดเน็ตกากไง
มาละมาละไอเฮียเป็น เจ ดี แล้วอ่ะ what the fuck ไม่ได้คุยกับแฟนคุยกับนัททีโตโต
ดีเจ
ดีเจ
เจ ดี
เออแล้วแต่เอาที่พี่เป้
เฮ้ย
ดีเจ
สบายใจ
ดูดูเสียงแล้วแล้วแล้วแต่เหอะแบบแบบเสียงเหมือนเหมือนทะเลาะกับแฟนอะแล้วแต่เหอะ
แล้วแต่แล้วแต่เดี๋ยวจะไปวัดแป๊บ
แล้วแต่เหอะ
เออเราเราแต่นะ
เอาที่สบายใจเลย
เอาที่สบายใจนะอืมโอเคอ่ะ
โคตรตุ๊ด
ทำไมกระแดะอย่างเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็เป็น เจ ดี แล้วนะฮะ วันแรกโอ้โหรู้สึก ปิติยินดีเป็นยิ่งนักนะครับ
เวลหนึ่ง
ใช่
ไม่ลองเป็นดีเจแบบ
นะฮะ
stream เกมดิแบบเปลี่ยนโหมดเป็น stream เกมแบบ ไหนวะ
แคปแป๊บ
อืม
นี่ไง
ห่อห่อลิ้นทำไมพี่เป้
พี่เป้ลอง stream เกมดิ
เป็นคนห่อหมอ
stream หน้าจอ กูเปลี่ยนแม่งมันไส้
เริ่ม stream ไม่พอต่างที่เลือก อ้าวชิบหายอ๋อกูยังไม่ได้เปิด
ไม่มีเกมเปิดไว้
กำลังเชื่อมต่อกรุณารอสักตู้
คู่
ครู
กรุณาอัปเดตทอล์กทอล์กไว้งานฟังก์ชันนี้แล้วกูต้องอัปเดตเฮ้ยเนี่ยติดบ้าติดบ้า ติดบ้าติดบ้าเห็นกล้องพี่บ้า
เฮ้อ เฮ้อ
เออ
ไม่ติด
ไม่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ว่าให้กูอัปเดตทอล์กทอล์กซึ่งกูเพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้
ขอให้คะแนน
มันหรือมันเป็นเพราะห้องวะห้องไม่
ขอหักนิดเดียว
มึงต้อง
stream เกมอะไรเงี้ย
มึงต้องการอะไรจากกูมึงเอาใช่ไหมฮะ
อืม น่าจะเป็นห้อง
เอา
stream เกม
มันเถอะ
ห้องเป็นเพราะว่าห้องไม่
กู
stream เกมมั้งก็ต้องก็ได้เป็นแค่แบบ
ปรับปรับกลับให้หน่อยครับกลับให้หน่อย
ครับ
ฮีกับกลับฮีกับกลับเร็ว
นี่กับกับ
กลับแล้วครับ
อ่ากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะผม
โอ๊ยไปอัพเน็ตดีกว่าเริ่มทนไม่ไหวละดูดีเจหลายคนไม่ได้แล้วเนี่ย เริ่มเซ็ง
แสบตามาก
แสบตาอะไรแสบตาหัวนะ สีหัว หู
อืม
อ่า
เจ ดี แล้วอะ
โอ้โหนี่ที่ประกาศใช่ไหม ใช่ป่ะ
ประกาศ
รอดูรอดูโพสต์ได้เลย
อะไรวะตื่น
ติดดาวไว้
เต้นจังเป็น เจ ดี
ติดดาวพี่เป้ไว้ครับรอพี่เป้โพสต์
ตื่นเต้นจังเป็น เจ ดี อืมโอเค เผื่อแล้วแบบแล้วแล้วแคปชั่นรูปแค่ตื่นเต้นจังเป็น เจ ดี แค่นี้พอนะ
อืมอืม
ไม่มีเฮียอะไรเลยอะ ตื่นเต้นจังเป็น
ขอแสดงความเสียใจด้วย
เจดี นั่ง test กล้อง หนักมาก test กล้องหนักมากโอเค ไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เฮ้ยอย่างนี้การส่งดอกการส่งของขวัญเนี่ยพี่ก็ไม่เสียหลายแล้วนะ
อืม เข้าพี่มันก็เข้าพี่อยู่แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นเงินเดือนให้
โอ้ตอนนั้นได้ทะลุมาเฮ้ยไม่งั้นนั้นไม่งั้นอันนั้นแม่งแลกได้เป็นพันเลยน่ะ
ไม่ถ้ายังไม่เอา silver ไปส่งของให้คนอื่นก็ยังได้นะ
ไม่เป็นไรอะพี่ส่งหมดแล้ว
อืมสมควร <laughs>
โอเคอ่ะ
ผู้ทำลายที่หนึ่งห้องนี้ไม่ได้จริงๆว่ะตังตอนนี้ช็อตมาก
อืม
อ๋อพี่วินน่ะเหรอโอ้ไม่มีทาง
โอ้ยพี่วินไม่มีใครชนะเขาได้หรอกลองไปชนะเขาดูดิเขาก็จะกลับมาแล้วก็ทำลายทำลายทุกๆคน
ตุ้ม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 นั่นแหละ
โอ้โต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 
งั้นขอที่สามก็พอ
ห้องพัง
กดกดของขวัญจนของขวัญหมดโลกไอ้เหี้ยเอ้ย
เกิดเป็นโกโก้ครั้นช์
บอกเลยห้องพัง
<laughs>
กดกดอะไรนะเป็นตุ้งตุ้งตุ้ง
มันกดทีเดียวเลยไม่ใช่เหรอ
เป็นเหี้ยอะไรนี่เฮ้ยปรับเป็นโหมดเพลงให้หน่อยครับ
ได้ครับ
เราไม่มีมอดนี่หว่าปรับเองก็ได้เหี้ย
ปรับได้โอ้
ฮอตเต็มห้อง
อ่ะ
น้องโปกน้องปกน้องปกเป็นมอดให้พี่หน่อยน้องโปกน้องลิงเออ
เสร็จแล้ว <laughs> ได้ได้
เครื่องปก
น้อง
แต่ไม่เห็นกล้องนะเว้ยจะไม่รู้ว่าทำอะไรนะแต่ได้ยินเสียงอยู่
เรียกซะเฮี้ยมเลย ที่เราเปิดเป็นเพลงก็จะสลาย
โคมก็ได้ อ๋อใช่
เฮี้ยมมาก
แต่ใครตอนนั้นใครเปิดหมดเพลงมันสะท้อนมาโคตรรำคาญเลยเลยไม่อยู่เลย
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
อืม แล้วเป็นไงครับเคมาเซียหลุดครับอีกครั้งหนึ่งครับจอฟ้า
<laughs> ตัดต่อใหม่
ๆความฝัน
<laughs> ก็บอกให้ save ไม่ save เพราะผู้เคยมีประสบการณ์ที่โรงเรียน ครูบอกว่าอะไรวะ save ไว้นะครับ save ไว้เพราะว่าคอมจะดับตอนไหนไม่รู้นะครับต้อง save ไว้ <laughs> เสร็จปุ๊บอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต
ดีเจพี่เป้เฟสบินดูดูมันเรียกโคตรเชี่ยเลยอะเฮ้ยอย่างงี้พี่ต้องขึ้นเก้าแปด Fun Factory ดี เจ นี่หว่าลืมไปอ่าเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชื่อ
อืมก็ต้องไปเป็น mod ห้องนู้นเออ เก้าแปดเหรออ๋อ
Fun Fact ห้องเดียวกับกายกับ
อืม
เก้าแปด
ดีเจเป้เฟสบิน
เพราะว่ามันมีพวกห้องเกมจิเกมสตรีมมิ่งก็แบบ
สวัสดี เป้
G จี โอ เอส ป่ะของ
จี โอ เอส พี่ก็ต้องเข้าเหมือนกันเพราะว่าพี่โดนจ้างจากห้องนั้นแหละ
Steam อืม ห้องแคห้องแคสส่วนมากของพี่อะไรจะอยู่ห้องนี้ กันหมดเลยนี่
นั่นน่ะห้องนั้นเดี๋ยวพี่ต้องไป stream แต่ว่าพี่ว่าจะ stream นี่แหละที่พี่บอกอ่ะจะเอาทุกคนมาเล่นเกมด้วยกันคนที่มี Minecraft ก็โหลด Minecraft มาเล่นกันแล้วก็มาไล่ฆ่ากัน
โน
เพลงแม่ง
อ่า
คือเพลงแบบเขาว่าบรรยากาศฝนตกมากอะแบบแล้วมองไปฝนตกหน้าต่างโอ้โห
บ้านเรานี่แดดเปรี้ยง
สวัสดีครับ
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วมาทำเข้มใส่กูอืม
<laughs>
คืออะไรฮะ
เพิ่งตื่น
พี่เป้ให้สามลูกอมทำปากลิงให้ดูหน่อยได้มา
ทำไมต้องทำปากเราอะเราทำอะไรผิด
ปากลิง ลิงจักจักและรักจริงๆหรือเปล่าโทษโทษ
อ้าวแล้วมันมีแต่คนเล่นมุกนี้ว่ะ เสียใจ เสียใจ
เดี๋ยวนะเราคำที่อะไรเราคำที่อะไรคือ
นี่ต้องใส่อะไรนะ
บาย
นี่ว่าเดี๋ยวนะอ่ะเรา insert text